สวัสดีครับผมห่างหายกันเป็น1เดือนนะครับ ก็นี่คือ recap เดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ เอาล่ะก็อย่างที่ทุกคนได้รู้แล้วก็ได้ทราบกันดีนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปในท้ายคลิปที่แล้วว่าเอ้ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยผมตั้งใจที่จะเปลี่ยน YouTube มาเป็นงานอดิเรกแล้วก็เริ่มต้นหางานประจำนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด 1 เดือนนะว่า 1 เดือนที่ผ่านมาในเดือนกันยายนเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างผมทำอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้ process ไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมาเล่าแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนฟังรวมถึงเป็นเหมือนเรียกว่าบันทึกของผมด้วยนะครับว่าเฮ้ยใน 1 เดือนเนี่ยผมทำอะไรแล้วก็เตรียมตัวอะไรขึ้นไปบ้างนะครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะเพราะว่าผมสัญญาไว้ว่าจะมีให้ชมกันแน่นอนก็คือเดือนละ 2 คลิปโอเคเรามา recap เดือนกันยายนที่ผ่านมากันครับเอาจริงๆเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสจ๊วตที่ผมกำลังมุ่งมั่นใฝ่หางานนี้นะครับรวมถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นด้วยนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเห็นอย่างนี้จะดูออกหรือเปล่าแต่ก็ไปเริ่ม recap เดือนกันยาแล้วก็มาเริ่มจดบันทึก กันครับไป อาจจะเห็นว่าวันนี้ผมเต็มยศผิดปกตินิดนึงนะครับก็จริงๆวันนี้เนี่ยผมมีธุระที่ต้องไปทำต่อตอนบ่ายซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานนั่นแหละเดี๋ยวดูกันถึงท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวจะบอกเองว่ามันคืออะไรนะครับ เอาล่ะผมก็ได้จดเรื่องราวหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผมใส่ใน iPad เรียบร้อยแล้วนะเดือนกันยายนเป็นเดือนที่ผมเตรียมตัวกับสจ๊วตแบบเต็มรูปแบบเลยนะตั้งแต่อ่ะ YouTube เป็นงานอดิเรกปุ๊บผมเริ่มเลยว่าต้องทำอะไรบ้างในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไปเริ่มดูกันว่าในเดือนนี้ผมทำอะไรมาบ้างนะครับกว่าจะมาถึงจุดตอนนี้แล้วก็มีอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้างนะครับเดือนกันยายนที่ผ่านมาผมได้ลองส่งของ Emirates ครับเป็นสายการบินอีกสายการบินนึงที่ผมก็อยากจะลองทำดูนะเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นสายการบินค่อนข้างจะใหญ่มากๆผมลองส่งของ Emirates ดูนะครับส่งทั้งหมด2รอบรอบแรกได้ regret รอบที่2ก็ยังได้ regret อยู่แต่ก็รอไม่นานก็ได้ regret ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์การทำงานเหมือน Emirates เนี่ยเขาอยากได้ประสบการณ์การทำงานแบบขั้นต่ำเกี่ยวกับงานบริการ1ปีซึ่งผมเนี่ยมีไม่ถึงมี work and travel แค่ประมาณ 3-4 เดือนเองนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุของ Emirates หลักนะผมคิดว่านะครับเพราะว่าเหมือนพอร์ตผมค่อนข้างจะขึ้นเร็วกว่าคนอื่นแต่ว่า regret เร็วเช่นกันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นว่าเขาโอเคมันขึ้นแหละ CV มันขึ้นแต่ว่าเขารู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ qualify อย่างที่เขาต้องการนะครับอันนี้ผมเดานะถ้ามีใครรู้หรือว่าแน่ใจอะไรก็ให้คำแนะนำไว้ได้ข้างล่างนะครับเดือนกันยายนที่ผ่านมาผมออกกำลังกายครับเพื่อการเตรียมตัวเป็นสจ๊วตเนี่ยผมก็ได้ออกกำลังกายมีเล่น weight แล้วก็มีโดดเชือกเล่น weight จริงๆไม่ได้จะสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าอยากจะผอมลงนะครับก็คือลดน้ำหนักมาประมาณนึงแหละแต่ถามว่าลงไหมมันก็เหมือนจะลงแต่มันก็กลับมาขึ้นช่วงที่ผมไปสิงคโปร์แล้วแหละนั่นก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมพยายามทำในเดือนกันยายนนะและในเดือนกันยายนนะครับผมนอกจาก Emirates ที่ผมลองสมัครด้วยแล้วเนี่ยผมก็ได้ลองสมัครของ Etihad ด้วย Etihad เนี่ยมันจะต้องส่ง register ไปก่อนนะครับแล้วเราก็ไปสัมภาษณ์ที่สิงคโปร์นะครับไป CV drop แหละนะแต่เดี๋ยวเราไว้ในหัวข้ออื่นเอาเป็นว่าผมก็ได้ทำการกด register ของ Etihad เพื่อไปสัมภาษณ์ไป CV drop ของ Etihad นั่นเองนะครับที่สิงคโปร์นะก็เป็นอีกสายการบินที่น่าสนใจแล้วก็มันค่อนข้างจะรอบโลกนะครับ และในเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ นอกจาก Emirates Etihad มีอย่างที่ผมลองครับ นั่นคือ Air Asia ต้องบอกว่า Air Asia เนี่ยเป็นสายการบินที่เรียกว่าเป็น low cost ที่ดีที่สุดในโลก แล้วผมก็ได้ลองอันนี้ เพราะว่าช่วงนั้นมันมีเหมือน Japanese speaking เข้ามานะครับ เข้ามาพอดีเลยที่ผมจะบินไปสิงคโปร์ของ Etihad ประมาณ 2-3 วันมั้งผมจำไม่ผิด แล้วผมก็เลย สมัครไปด้วยนะครับของ Japanese speaking ของ Air Asia นั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละนั่นมีอย่างที่ผมลองจะเป็นรอบ Japanese speaking ก็คือเหมือนเป็น batch ญี่ปุ่นล้วนนะครับก็นั่นแหละทำนองนั้น และในเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดี ถ้าเห็นใน Instagram ผมหรือว่าเมื่อกี้ผมก็พูดไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน ก็คือผมบินไปสิงคโปร์เพื่อจะไป CV drop แล้วก็ลองสัมภาษณ์ของ Etihad เป็นครั้งแรก เอาจริงต้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกผมในสิงคโปร์ด้วย ผมไม่เคยไปสิงคโปร์มาก่อนเลยในชีวิตนี้ คือไปมาหลายประเทศมากแต่ประเทศยอดฮิตของคนไทยที่ประเทศคนไทยเนี่ยชอบไปมากๆอย่างสิงคโปร์ผมยังไม่เคยไป ผมก็เลยไปสิงคโปร์เป็นครั้งแรกครั้งนี้ด้วยเช่นกัน แล้วผมจด recap มาหลายๆอย่างนะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าผมทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่ามันจะสัมภาษณ์วันที่ 18 ใช่ แล้วผมมาไปถึงวันที่ 17 แล้วผมก็เที่ยว 1 วันแล้ว 18 ก็ไปสัมภาษณ์เดี๋ยวเราแบ่งก่อนนะครับแบ่งเป็นเที่ยวกับแบ่งเป็นสัมภาษณ์ เที่ยวเนี่ยรอบเนี้ยผมเอาเที่ยวก่อนแล้วนะเที่ยวรอบเนี้ยผมพักที่ Little India นะครับก็คือโซนที่เป็นแบบอินเดียจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยผมได้เรียนรู้หลายอย่างมากเลยนะเพราะว่าผมไปสิงคโปร์เป็นครั้งแรก1คือมันแพง2คืออาหารมันอร่อยนะครับที่สิงคโปร์ผมรู้สึกนะจากความรู้สึกส่วนตัวที่ผมเคยไปทั้งจีนทั้งอังกฤษมานะผมรู้สึกว่าสิงคโปร์มันเหมือนแบบอังกฤษบวกจีนแล้วหาร2อ่ะนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้หลังจากที่ไปเที่ยวหลายๆวันนะครับจริงๆมันเหมือนร้อนคือมันอบอ้าวด้วยนะครับผมเลยไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรมากแต่ว่าหลักๆความรู้สึก impression ที่ได้กลับมามันคือจีนผสมอังกฤษแล้วก็หาร2มันมีรถบัส2ชั้น มันมีจักรยานให้เช่า มันมีคนอินเดียเยอะมากนะครับ ซึ่งคนอินเดียเยอะมากเนี่ยที่อังกฤษก็น่าจะนึกภาพกันออกเนาะ แล้วก็มันก็จะมีคนจีนเยอะมาก ซึ่งก็จีนอะนึกภาพออกไหมครับ ก็เยอะมากประมาณนั้นแหละนะครับรู้สึกผมนะ แล้วก็อะไรหลายอย่างมันก็ค่อนข้างแพงเพื่อนๆมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้ผมอยากรู้เหมือนกัน ไปสิงคโปร์มารู้สึกไง ผมไปคนเดียวแล้วก็เลยแบบว่าไปเฉพาะที่ตัวอยากไปเหนื่อยก็กลับพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะจบเรื่องเที่ยวนะครับ มาดูเรื่องของงานกันบ้าง ผมไปCV drop ที่สิงคโปร์เป็นครั้งแรกในชีวิต ผมไม่เคยไปสนามไหนเลย นี่คือสนามแรกนะครับ ซึ่งผมก็ expect ว่าจะได้สัมภาษณ์แต่ว่า Etihad รอบนี้นะครับไม่ได้เรียกว่าคุยกับใครเลยนะครับเขา ก็คือไปถึงใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ตึ๊ดๆขึ้นไปนะครับพอขึ้นลิฟต์ขึ้นไปเสร็จเนี่ยเขาก็ให้ต่อแถว ผมจะแนบรูปที่แนบได้แล้วกันนะ เสร็จแล้วเขาก็ให้เข้าไปในห้อง แล้วก็เรียงเรียงเรียงกันเป็นแถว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 ปกติเนี่ยที่ผมอ่านรีวิวมาหรือว่าซ้อมมาเนี่ยเขาก็จะให้พูดประมาณหนึ่งแล้วกัน เรียกว่าประมาณหนึ่งว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนี่เขาออกไหมครับปรากฏว่ารอบนี้นะครับสิ่งที่ผมซ้อมมาก็คือไม่ได้ใช้เลย เขาบอกว่าทุกคนนะครับจะเหมือนกันก็คือวาง CV แล้วก็ไปได้เลย ผมเองก็เลยโหแต่งวันนั้นแต่งจัดเต็มครับเดี๋ยวขึ้นภาพปับปับปับนะครับแต่งจัดเต็มแล้วก็ไปถึงครับ แล้วก็ good morning this is my CV แล้วก็วางแล้วก็ thank you so much have a good day แล้วผมก็เดินออกมาเลย คือมันมีแค่นั้นจริงๆครับเขาให้ทำแค่นั้นจริงๆ ก็คือทุกคนก็คือจะโดนประมาณนั้นแค่นั้นหมดเลยทำนองนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ Etihad ที่สิงคโปร์ซึ่งเอาจริงๆมันเร็วมากนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ รอบทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยผมอยู่ในกลุ่มนะ Open Chat ถ้าใครกำลังจะสมัครสจ๊วตผมเชื่อว่าต้องอยู่ในกลุ่ม Open Chat แน่นอน สิงคโปร์ที่ผ่านมาที่ Etihad นะครับผมมีคนไทยกันเรียกว่าไปสมัครกันประมาณเกือบ 400 แล้วกันเกือบ 400 กว่าคน มีได้ทั้งหมดได้เข้ารอบนะครับผมไม่รู้ว่าจากนั้นเป็นยังไงต่อนะ final อะไร blah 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 ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเข้ารอบไปทั้งหมดเนี่ย7คนนะครับเป็นผู้ชายคนเดียวนะครับที่เข้ารอบไปแต่ไม่ใช่ผมนะ <laughs> พอยื่น CV เสร็จก็จบครับหลังจากนั้นเราก็กลับก็จบเลยครับไม่มีอะไรแล้วแล้วก็กลับห้องมารอเมลนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์สำหรับคนที่ไม่เคยสมัครสจ๊วตด้วยนะครับก็มันจะเป็น feeling ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็กลับมารอที่ห้องนะครับรอจนถึงประมาณ2ทุ่มนะครับเดือนกันยายนมีช็อตที่ผมลงแล้วก็ขึ้นภายในเวลาแป๊บเดียวนะครับยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังช่วงหลังจากที่ผมกลับมารอผลใช่ไหมครับของ Etihad ใช่ไหมมันก็รอประมาณทุ่ม 50มั้งเขาก็จะส่งผลมาให้ ซึ่งความใจหวิวของผมคือต้องบอกก่อนว่าผมรอผลอยู่ 2 อย่าง Air Asia Japanese Speaking กับ Etihad สองอย่างเนี้ยต้องส่ง invite มาก่อนเราถึงจะไปรอบต่อไปได้ Etihad เนี่ยจะต้องส่ง invite มาให้เราเย็นวันนั้น เพื่อให้เราไป assessment day อีกวันหนึ่งส่วน Air Asia เนี่ยจะต้องส่ง invite มาให้เราก่อนนะครับแล้วก็เราถึงจะได้ไปสัมนะครับวันนั้นผมก็กลับมารอที่ห้องนะครับว่าเอ๊ะ Etihad เราจะได้ไปต่อวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมจองตั๋วยาวเลยตั้งแต่ 17 18 19 20 แล้วผมก็กลับ 21 นะครับผมก็กลับมารอผลที่โรงแรมจะได้ป่าวว่า Etihad กับ Air Asia เพราะว่าประกาศผลวันเดียวกันครับบังเอิญมากแล้วหลังจากนั้นนะครับประมาณเวลาประมาณทุ่ม50 ก็มีเมลมาครับเป็น Etihad ขึ้นว่า regret ว่าไงก็คือไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะครับของ Etihad ไม่ได้ไปต่อ ก็คือ Etihad ก็จบผมก็ วูบไป แต่เข้าใจนะครับมันก็เป็น process เราอาจจะยังไม่ดีพอ แต่ก็แบบใจมันก็ หลังจากนั้นครับก็มี notice ของ Open Chat ของ Air Asia เด้งตึ้งว่าแจก notice แล้วก็คือแจก invite แล้ว ผมก็เลยเข้าไปดูในเมลของผมครับปรากฏว่ามันไม่มี Air Asia เอ้าคนอื่นเขาได้กันแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ แล้ว Etihad ก็เพิ่งร่วงไปอีกอะไรเงี้ยแล้วเขาประกาศเวลาเดียวกันก็คือ2 ทุ่มผมก็เลยแบบ แล้วก็อยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นแม้ข้อความในกลุ่มเขาบอกว่าเอเชียเขาจะทยอยส่งผมก็ไหนไหนลองเข้าไปเช็คอีกรอบ ปรากฏว่าผมก็ได้อินไว้จาก Air asia นะครับผมรอบ Japanese speaking ก็คือพูดภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะเย่ผมก็เฮ่เลยนะแล้วคืออารมณ์มันแบบว่าจากแบบ อะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นความรู้สึกประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครเคยได้อินไว้หรือว่าอะไรเงี้ยจะเข้าใจความรู้สึกแบบเอ้ยโหมันไม่ง่ายนะครับ ได้อินไว้มันไม่ง่ายเลยได้อินไว้มันยากมาก ก็นั่นแหละผมก็ได้รอบ Japanese speaking ไปสัมภาษณ์กับ Air Asia นะครับผมก็ทำนองนั้นแหละ ก็คือวันนั้นก็คือจากแบบเฮ้ยภายในแบบว่าเสี้ยววินาทีสั้นๆนะครับ ทีนี้หลังจากที่เสร็จนะครับผมก็โอเครู้แล้วว่าได้ Air Asia ผมก็เหลือเวลาอีกประมาณนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เรียกรอบต่อไปเราก็จบแล้วนะครับโอเคเราก็โฟกัสที่ Air Asia แต่ว่าในช่วงเวลาที่เหลือผมก็เที่ยวสิงคโปร์นะครับไปนู่นไปนี่พักผ่อนแต่ด้วยอย่างที่บอกอากาศมันอบอ้าวมากผมก็เลย ส่วนใหญ่ก็คือเที่ยวประมาณนึงแล้วก็กลับห้องนะครับเพราะว่าอากาศมันอบอ้าวมากแล้วก็เป็นช่วงที่พายุเข้าด้วยถ้าใครนึกภาพออกนะครับแล้วก็ช่วงที่ผมไปเป็นช่วงแข่ง F1 คือถ้าเป็นคนที่ชอบ F1 เนี่ยก็คงจะอยู่ดูถูกป่ะแต่ว่าผมเองไม่ได้อยู่ดู เพราะว่าไม่ได้ชอบ F1 อะไรขนาดนั้นผมชอบรถนะแต่ผมไม่ได้แบบ favorite F1 นะตอนนี้นะครับตอนนี้นะแต่ก็เลยแบบไปดูสนามไปดูอะไรต่างๆ แล้วก็กลับห้องแล้วก็ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่ได้ไปเยอะเพราะมันร้อนนะครับอ่ะโอเค ประมาณนั้นครับนั่นแหละ เดือนกันยายนนะครับผมเป็นเดือนที่ผมอัดรูปเยอะมากๆผมจะมาโชว์ให้ทุกคนดู คือผมมีความคิดขึ้นมาได้ว่าแบบผมอยากจะเอาความทรงจำมาใส่เป็นอัลบั้มนะครับจริงๆต้องบอกว่าผมชอบอัดรูปมาแต่ไหนแต่ไรมากๆอยู่แล้วตั้งแต่ผมเรียนที่ญี่ปุ่นผมก็จะอัดรูปตลอดเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันทำให้ความทรงจำมันจับต้องได้อะไรเงี้ยแล้วถึงเวลาแล้วไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรก็นั่งเปิดอ่านดูเดือนกันยายนผมจะตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะเอาทริปเที่ยวของผมเนี่ยทั้งหมดที่ไปมานะครับเลือกรูปที่ชอบที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอัลบั้มแต่ละประเทศอย่างเช่นผมหยิบเล่มนี้ขึ้นมานะครับแต่อาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะยังขาดหน้าปกอยู่นะครับแต่เล่มนี้เนี่ยคือมาเลเซียกับสิงคโปร์นะครับก็เนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นเดือนที่ผมอัดรูปเยอะมากนะครับก็เยอะจริงๆนะครับแล้วก็รวมถึงมีอัดรูปแต่ละปีอะไรด้วยผมอยากเก็บไว้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มทำงานแล้วผมก็แบบอยากกลับมานั่งดูตอนตัวเองแบบเที่ยวแบบว่าเดินทางฉ่ำๆเลยอะไรเงี้ยนะครับเป็นความทรงจำที่ดีแล้วผมมองว่ารูปพวกนี้มันอมตะถึงเวลาผมอาจจะให้ลูกผมดูได้อะไรเงี้ยก็เป็นไอเดียที่ดีก็เลยเป็นเดือนที่ผมอัดรูปเยอะมาก <laughs> เยอะมากแบบเยอะมากๆนะครับเดือนกันยายนนะครับผมเป็นเดือนที่ผมเข้าไปอยู่กับอาม่าประมาณ2วันนะครับคือผมไม่ได้เข้าไปอยู่กรุงเทพนานมากๆแล้วผมอยู่ที่นนท์เวลาจะเข้ากรุงเทพทีก็คือเหมือนแบบไปเที่ยวแล้วก็กลับนะครับแล้วก็ไม่ได้ค้างบางทีก็ไม่ได้แวะไปหาอาม่าด้วยนะครับหรือเข้าไปแล้วก็บินออกนอกต่างประเทศไปถูกไหมครับ รอบนี้เป็นรอบที่ผมเข้าไปอยู่กับอาม่าประมาณ2วันแล้วก็รู้สึกว่าอาม่าแก่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะไม่ได้พูดอะไรเหมือนกันแต่ก็
ยิ้มยังสวยไหม
สวยแล้ว
แก่ยัง
แก่แล้ว
อายุเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่
นับดูดิ
80เท่าไหร่ละ84หรือ 86
จะ 90แล้ว
ยิ้มแล้วยิ้มก่อนนี่ไม่ต้องนับหรอกไม่อยากรู้ละยิ้มยิ้ม
เก่งทำไมวะเก่งคนแก่
เร็วใกล้ๆด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ไม่รู้ใจทำไม ยิ้มก็หมดตาเหี่ยว
เดือนกันยายนที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ผมซ้อมพูดเยอะมากๆครับเดี๋ยวผมจะขึ้นผมถ่ายเก็บไว้หมดเลยนะครับซ้อมต่างๆซ้อมเป็นภาษาญี่ปุ่นซ้อมนู่นนี่นั่นผมจะขึ้นให้ทุกคนดูเก็บไว้ดูเองด้วยแหละนะครับซ้อมพูดซ้อมสจ๊วตซ้อมหนุนซ้อมเยอะแยะมากมายก่ายกองไปหมดเลยนะครับนะ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสาร สายการบินไทย ยินดีต้อนรับท่านสู่บริการเอื้องหลวงเที่ยวบินที่ TG626 ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังสุวรรณภูมิครับ
เดือนกันยายนที่ผ่านมานอกจาก3สายการที่ผมพูดไปมีอีกสายการบินนึงครับที่ผมลองสมัครดูนั่นก็คือคาเท่ครับก็ผมลองของคาเท่นะครับผมหลังจากกลับมาจากสิงคโปร์เพราะว่าคือคาเท่เนี่ยเขาจะเหมือนสมัครรอบแรกนะครับแล้วเขาก็จะถ้าเขา appreciate ระดับหนึ่งเขาก็จะส่ง invite มาให้ทำวิดีโอเพราะว่าวิดีโอต้องทำภายใน3วันฉะนั้นผมก็เลยรอกลับจากสิงคโปร์ก่อนครับแล้วก็ค่อยส่งก็คือผมบินกลับจากสิงคโปร์วันเสาร์ผมก็เลยกดส่งวันเสาร์ก็นั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็หลังจากวันเสาร์ที่ผมส่งรอบแรกนะครับผมก็ได้ invite ทำวิดีโอใน วันอังคารที่ผ่านมานะครับก็คือประมาณเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารประมาณ4วันนะผมก็ได้เมลเชิญได้ทำวิดีโอนะครับผมประมาณนั้นแหละนะครับก็ตอนนี้ผมก็เลยเตรียมทำวิดีโอของ Cathay อยู่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับก็อันนี้ก็เท่ากับว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามี4สายการบินที่เราลองนะ Emirates ใช่ไหมครับ Etihad แล้วก็ Air Asia Japanese Speaking แล้วก็ Cathay นะครับผมก็นั่นแหละประมาณนั้น ใจผมเองก็รู้สึกว่าตอนนี้ Etihad กับ Emirates มันตัดไปแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ผ่านถูกไหมครับเหลือ Cathay กับ Air Asia จริงผมก็ชอบทั้งคู่นะมันดีคนละแบบนะครับก็ตามนั้นแล้วก็ทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับปล่อยชีวิตให้ไหลไปตาม flow อีกหนึ่งข้อคิดที่ผมเรียนรู้ได้ในเดือนนี้ด้วยแหละ
เรียนท่านผู้โดยสารขณะนี้เครื่องบินของเรากำลังบินผ่านบริเวณสภาพอากาศแปรปรวน ขอความกรุณาผู้โดยสารกรุณานั่งอยู่กับที่รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย และกรุณางดใช้น้ำเป็นเวลา และงดใช้น้ำชั่วคราวครับ ขอบคุณครับ
ในเดือน 9 ที่ผ่านมานะครับผมเดือนกันยายนที่ผ่านมา อีกหนึ่งอย่างที่ผมเรียกว่าไม่ได้ทำแล้วกันแต่เป็นเรื่องที่ผมได้เรียนรู้มาแล้วกันนะครับก็เป็นข้อคิดใหญ่ๆเลยแหละที่ผมให้เป็นข้อคิดประจำเดือน 9 ที่ผมได้เรียนรู้แล้วก็รู้สึกมานะครับนั่นคือผมเองรู้สึกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดผมเครียดเกินไป ผม fix ตัวเองเกินไปว่าชีวิตจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเป็นแบบนั้นเท่านั้นอะไรเงี้ยต่อให้มีโอกาสอย่างอื่นเข้ามาผมก็ปฏิเสธหมดเลยเพราะว่าผมรู้ว่าผมต้องไปตรงนั้นเช่นตอนทุนรัฐบาลเกาหลีผมก็เอ้ยจะต้องทุนรัฐบาลเกาหลีเท่านั้นมีโอกาสดีๆอย่างอื่นเข้ามามีอะไรเข้ามาปฏิเสธหมดเลยเพราะว่าผมจะต้องไปที่นี้แต่ว่าผมรู้สึกนะอันนี้แต่ละคนอาจจะแตกต่างกันใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าบางทีชีวิตของคนเราเนี่ยก็ต้องปล่อยให้มันไหลไปตาม flow บ้างบางทีโอกาสอย่างอื่นเข้ามาเราลองบางทีมีอะไรที่ดีให้เราลองเราก็ลองทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับตลอดเวลาที่ผมว่าผม strict กับจะต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้ต้องเกิดขึ้นเท่านั้นผมไม่ได้รับโอกาสอื่นที่เข้ามาเลยผมจะต้องอันนี้เท่านั้นตอนนี้ผมเลยคิดว่าโอเคถึงเวลาที่เราจะปล่อยตัวเองให้ flow ละอะไรเข้ามาเป็นเข้ามาอะไรยังไงเป็นยังไงให้เราได้เรียนรู้และเติบโตกับมันครับคือมันก็เป็นเหมือนแบบอ่ะอีกชั้นหนึ่งให้เราได้เรียนรู้อะไรต่างๆนะครับถ้าเราแบบเอ้ยจะโฟกัสอย่างนี้เลยบางทีหนึ่งมันคือมันจะเครียดแล้วก็กดดันเกินไป2ก็คือบางทีเราอาจจะพลาดโอกาสสำคัญบางอย่างไปที่มีโอกาสทำให้เราได้เรียนรู้หรือเติบโตนะครับผมก็ถ้าใครมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับมุมมองที่ผมได้เรียนรู้ในเดือนนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะสรุปง่ายๆก็คือผมว่าบางทีชีวิตเราควรต้องปล่อยไปตาม flow มากขึ้นอย่าเครียดเกินไปนะครับอะไรเข้ามาโอกาสอะไรเข้ามาบางทีก็รับแล้วก็ลองดูก็ไม่เสียหายนะครับผมนั่นแหละประมาณนั้นนะนั่นคืออีกหนึ่งบทเรียนแล้วกันนะครับไม่ใช่สิ่งที่ทำในเดือน 9 แต่เป็นบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้ในเดือน 9 นะครับประมาณนั้น นั่นแหละ โอเคครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมกินน้ำก่อนนะได้เรียนรู้ได้ทำแล้วก็เป็นเหมือนการ recap เดือน 9 ที่ผ่านมา อย่างที่บอกว่าจริงๆเดือน 9 แล้วล่ะมันคือเหมือนการเตรียมตัวแล้วก็การหางานสมัครสจ๊วตนะครับแต่ก็ตามสาเหตุที่ผมแต่งตัวจัดเต็มวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับคือวันที่ 26 นะครับและวันนี้คือวันที่ผมจะไปสัมภาษณ์ Air Asia Japanese Speaking นั่นเองนะครับผม นัดเขานัดผมที่ไม่ใช่ผมนัดเขาเขานัดผมไว้ตอนเที่ยงนะครับก็คือเดี๋ยวผมเนี่ย 10:30 ผมจะจากบ้านแล้ววันนี้ก็มาอัดคลิป recap เดือน 9 ก่อนนะครับก็นั่นแหละประมาณนั้นยังไม่รู้ผมจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ปล่อยชีวิตไปตาม flow ทำให้เต็มที่ที่สุดก็พอนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เถอะนะครับปล่อยไปตาม flow ก่อนตัดสินใจก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับให้มันเป็นไปตาม flow เป็นไปตามจังหวะชีวิตนะก็นั่นแหละครับผมก็เตรียมตัวมาพร้อมที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วแหละนะครับก็เห็นเขาว่ามีสัมภาษณ์ญี่ปุ่นอังกฤษแล้วก็ไทยไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไว้เดี๋ยวมารีวิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจจะรีวิวได้สั้นๆนะแต่ก็นั่นแหละอะไรประมาณนั้นนะครับก็โอเคประมาณนี้งั้นเดี๋ยวผมจะขอตัวไปสัมภาษณ์ก่อนนะครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตนะครับ อย่างที่บอกเดือนละ 2 คลิปผมจะพยายามมีให้ได้นะ ก็ตรงนี้พยายามหาเวลามา คือตอนนี้เดือน 9 มันยุ่งมากจริงอย่างที่คนเห็นมากมายหลายร้อยล้านอีเวนต์มันเกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมานะครับ สมัครงาน4ที่นะครับ อะไรประมาณนั้นอ่ะยาวกันพอสมควรแล้วนะครับ ก็นั่นแหละนี่คือ recap เดือน 9 ที่ผ่านมาครับวันนี้จัดเต็มเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ WYNGWYN ลาไปก่อน มาให้หายคิดถึง <laughs> แล้วก็มาบันทึกเรื่องราวด้วย โอเค วันนี้ WYNGWYN ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ